จะไปไล่ในเพจของเจ้านะ
ได้ของเจ้า
ไล่ของเจ้านำ
เออ
มันเปิดเนี่ย
เออ เว้ย
มันเปิดตัวไล่ของไผของมัน
ว่าถ้านั่นน่ะใส่ต่อยตอน
สแกนมือมันบ่
ถ้าใส่โคตรแบบ ก็ ไอ้ เจวายอย่าง สอง
สวัสดีค่ะ หิมะตกคักตกโลดอย่าเซาตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยคือสิหน้าใสแท้ ใสมาก ใสแบบ หิมะตกหลายๆ อยู่บ้านป้าต้อยจ้ะเพิ่นกำลังเฮ็ดข้าวอยู่บ้านป้าต้อย โคกเหล็ก อ๋อมันหัวอยู่ตื่นขึ้นมา
เปิดนั่นเราด้วยน่ะเปิดหน้าต่างด้วยค่ะชุน
เปิดอันไหนเปิดจังได
น่ะเออหมุนลงหมุนลงล่างเออ
อ๋อมันเป็นแบบโบราณตอนนี้มันเป็นรุ่นเก่าตอนนี้
ฮะ
มันเป็นรุ่นแบบหลายปีเขาจะมาให้แบบนี้เนาะ
บ่เขาเพิ่งมาเห็นไหม
เอาติเขาติดไป
เขาเพิ่งมาใส่ไม้ให้สองสามปี ตะกี้รุ่นนั้นโอ้ยเลิก
เจ้า เขาอยู่กับบ้านป้าต้อยโคกเหล็ก โคกเหล็ก แล้วอยู่ก็มองอะไร บ่มีบ่เพิ่นบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาก็โทรหาเราเด้อ
อ่ะ ทำโรตีให้กิน
โรตี ตะกี้เรามีผัวแขก เศรษฐีมหาเศรษฐีอาหรับ โรตีจ้าสวัสดีค่ะโอ้ยฝากแช่แน
อันนี้ อันนี้น่มข้นนะเดี๋ยวเอาจานมาให้
ฝากแช่ของป้า อ๋อหนูไม่กินหนูกินแต่แป้งก็พอแล้วขอบคุณหลายๆป้าต่อยโอ้ยสิเมื่อเราไปย่างน้ำดอก อยู่หม่องละคืนละคืน หมาไล่หมาไล่เจ้ากินข้าวอะไรขึ้นแลนต่ำนั่นแลนต่ำนี่
ทีนี้เขาเสยว่าหมดแรก
โอ้ย สิเมื่อบานละอวยเมื่อบานแล้ว
ย่านอ้วนมาอยู่น้ำปลาต่อย
แม่นโอ้ย โอ้ตายตายกินแบบ
ผู้ใดมานี่ไม่จะอ้วน
บ่แม่น้ำหนักข่อยลงนำแหละแล้วมันมันขึ้นวะยายข่อยเปิดมื้อเจ้ามื้อเจ้าสิโดดออกจากกล่องบ่ทันหืม
คุณคุณผักกับ
ก็ อย่าพึ่งนะเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง อยู่กับหม่องกับเขาเนาะมันสิไปจ่อยจังใด เห็นปะ มันไม่มีทางจ่อย ค่อยกินได้ไงอันนี้คอลลาเจนจ้ะ กินอันนึงพอ โอ้ยกินอีกหนึ่งวันเถอะแป้งมันจะใส่แป้งอีหยัง
ฮะ
ก็เล็ดตูนบ่แต่มันก็ฟูดี
มันเป็นไอ้ไอ้นั่นตัวนั้น
แป้งของเขาเลย
โรตีจ้ะ
ค่อยว่าอยู่ถ้าเล็ดตูนมันบ่ได้ฟูแบบนี้นะ
บ่เนื้อตัวมันสิแบบนึง
และเฮ็ดเป็นเพราะหยังอดีตเคยมีสามีมหาเศรษฐี อ่า <laughs> พอบาปแล้วเนาะ
อาราติ
มหา มหาเศรษฐีอาหรับ
เศรษฐีคือสี อีหยังก็สีเศษ อ่ะ
ก็ว่ากันไป โรตีจ้ะ
กะเพราหมูกรอบอนาตาเป็นข้าวเมืองแน่นี่
โอ้เบิ่งนะ กระเพาะหมู
กะเพราหมูกรอบ
กรอบ ก็อ้วนแล้วเนาะ
เชิญส่วนเชิญส่วน
ยังแล้วอีกคืนหนึ่งเด้อมื้อมื้อแลงมื้อแลงนี่แต่มื้อนี้จั่งใดก็ต้องหนีจากนี่ เอาไปไกลๆโลด มัน
เอา
เอาบ่พะลุงเรากินอิหยัง
อย่ามายั่วยวนบ่เขาพันตื่นดอก
ปลาเบิ่งดูกรอบมากโอ้มันเป็นแป้งมาเลยติ มันเป็นแป้งมาเลยโรตีทำเอง
ทีนี้เสร็จจะได้หนีไปที่ในเมียงในเมียงเรา
มันแหละมันทัวไปบ่เป็นแล้วพาไป เขาไปบ่เป็น ว่าไงจ๊ะ
นี่ทินเล่าอ่ะติ
กินเหล้าต้องได้ห่วง
กินกาแฟมาเด้อ
หูแล้วว่า นี่คนบ่ได้ นี่มีเน็ต ขึ้นแล้ว
บัดไปร้านต่ำๆของป้าหมุนติวๆติ
อ้าวนี่มันชัดดีอยู่เด้ มันเป็นบางหมองเครื่องเครื่องของข่อยกับบางหมองกับเป็นคือกันจนว่าโอ๊ยคันสิเป็นสิตายโทรหาไผบ่ได้แล้วแหละ
<coughs> อยู่นี่บ่เป็นหยัง อืม มันบ่อันนั้นเลยเนาะ
มันบ่ติงเล่นไปแล้วแต่หมองอืม
มันคืนบ่รับมันบ่มีคืน อืมหิมะเป็นเครื่องต้นไม้ยังงามเลย
โอ้ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังโทรศัพท์เครื่องนี้ก็แตะบ่ได้แตะอิหยังไปเอง งง
ต้องกินข้าวห้องทองก่อนไปก่อนไป ทำมันสิหิว กินยาแล้วเด้ต้องหาแนวกิน
เอาถอย คัดลอกลง อยู่อีกคืนหนึ่งคืนนี้ก็สิหนีดอกบ่ได้บ่ได้มาอยู่จั่งซี้น้ำหนักมันจะขึ้นไปหน้านะ เพราะอยู่บ้านจั่งซี้เขาบ่กินนะนี่
อืม
แป้งคือบ่เอาเลย
อืม
เพราะเพราะเจ้าของมาลงอย่างนะ
นะโนโน <coughs> บางเที่ยมันก็ต้องกิน
ถ้ากินเป็นข้าวกับข้าวฟินน่ะ
อืม
ข้าวที่เด็กน้อยมันกินน่ะ
อืม <coughs> บ่กินน้ำบ่อันนั้นน้ำผู้ใดดอกไง เอาแล้ว <coughs> บ่ลดหลาย เอาลดนั่นมาเนี่ย นี่ก็บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ยผัดเนี่ยนี่อยากเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย กินนั้นละสิ้นแล้วยังไปนี่ก็สิกินข้าว
ค่อย โพสต์หยังบ่ได้จั่งใดวะ
กินยาเอ้าเจอบ่พี่ก็ไอ้ <coughs> ไอ้บ่เศร้าอ่ะ
โทรศัพท์ข้อยเป็นอิหยังวะ พี่เจ้าโทรศัพท์ข้อยเป็นอิหยังมันบ่ติง คิดจะทำยังไงอ่ะ อันนี้เฟซส่วนตัว คือเล่นบ่ได้เลย บ่เรียวบ่ สิมาเลี้ยวหยังคะ ไปลงจากไลฟ์ข้อยก่อนเด้อ อิหยังก็ซื้อโทรศัพท์ให้เลามันดับบ่ได้ นี่จ้า โรตี ไม่ใส่น้ำตาล นะจ๊ะ กะเพราหมูกรอบปั๊บ
กะเพราหมูกรอบ
จามพริก จามพริก กินแล้วจะอาบน้ำ
กะเพราหมูกรอบ
ทีนี้แล้วไปกินกะเพราหมูกรอบ จะฟ้าอาบน้ำจะไปในเมือง นะคะ